เวเนซุเอลาระดมกำลังเจ้าหน้าที่มากกว่า หนึ่งหมื่น นายเข้ายึดเรือนจำคืนจากกลุ่มอาชญากรนะคะหลังจากที่ถูกใช้เป็นฐานสั่งการในการก่ออาชญากรรมค่ะ สื่อทางการเวเนซุเอลาได้เผยภาพเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นาย เข้ายึดเรือนจำทางตอนกลางของประเทศคืนจากกลุ่มอาชญากร เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าสามารถยึดอาวุธและกระสุนได้เป็นจำนวนมาก แต่ยังไม่มีรายงานว่ามีผู้ต้องขังได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากปฏิบัติการครั้งนี้หรือไม่ ขณะที่เรือนจำแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นเรือนจำที่เป็นอันตรายมากที่สุดแห่งหนึ่งในเวเนซุเอลา และก็เป็นที่ตั้งของกลุ่มอาชญากรชื่อดังที่ถูกกล่าวหาว่ามักสั่งการก่อเหตุผิดกฎหมายมาจากในเรือนจำค่ะ นอกจากนี้ผู้ต้องขังยังสามารถเข้าถึงอาวุธ ยาเสพติด โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์ต่างๆได้ง่าย ซึ่งมักใช้เป็นเครื่องมือในการก่ออาชญากรรม และก็สั่งการต่างๆ เช่น การลักพาตัวและการค้ามนุษย์ค่ะ